สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้อง มา มากินข้าวเที่ยงกับแม่ต้าพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกะแม่น กินข้าวแลงกะแม่นนี่ ของกินแม่ต้ากะนี่พี่น้อง เฮ็ดต้มเค็มหั้นแหละพี่น้อง กินต้มเค็ม แล้วก็มีส้มผักเสี้ยนคือเก่าพี่น้อง กินกับข้าวเจ้าพี่น้อง <laughs> มีไข่สองหน่วย <laughs> แม่ต้ากินต้มไข่ ต้มใส่ต้มเค็มกะลูกเขาเจ้าบ่กินนะ แม่ต้าก็เลยกินนี่แบบซี้เอาพี่น้องเอ้ย ต้มกินกับเอา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะพี่น้องเด้อ ของหวานแม่ต้าก็มีแหละพี่น้อง มีหมากแอปเปิ้ล มีหมากอันนี้นะ fruit passion ตัวบ่ แม่ต้าก็บ่จักพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนี่ บ่วงตักข้าวแม่ต้านี่ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย หิว น้องที่น้อง หมาก็พอหมาพี่น้องเอ้ย หมาก็หิวข้าวเนาะ ขอกินตลอด ขอกินนำตลอด หมาก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ตอนที่แม่ต้ามักพี่น้อง แซ่บ แซ่บที่โน ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนต้มเค็ม แซ่บคักพี่น้อง แม่ต้าสิบ่มีเวลาอัดคลิปพี่น้องเอ้ย แม่ต้ามีธุระ บัดแม่ต้าว่างแม่ต้าก็สิแล่นพี่น้องเอ้ย สิไปเก็บผักเก็บหญ้า คือสิบ่ได้ไปอีกแล้วพี่น้อง แม่ต้าติดธุระละ อีกจัก 15 มื้อพู้นละ กูสิสะดวกได้ จิโน่ อาเฮ็ด เฮ็ดปลาพวกตัว แซ่บแซ่บ ต้มเค็มแม่ต้าพี่น้อง แซ่บแฮง เฮ็ดคำใหญ่ๆ แม่ต้ากินข้าวคันหิวแล้วมักคำใหญ่นะพี่น้อง เจ็บกระเพาะนะพี่น้องเนาะ กินคำใหญ่หลาย แต่ก็บ่ฟัง กินคำน้อยบ่เป็นพี่น้อง คนกินสุดลวดเนาะ แม่ต้ากินเรียบร้อย คือเพิ่นกินบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย กระซัวกระเสียกหั้นแม่นนิสัยแม่ต้าแหละกิน คันหิวแล้วบ่เบิ่งไผเบิด โทษ โอ้ย มันแซ่บเด้ เข้ากันดีเนาะพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนนะ กับต้มเค็มเนี่ย สมพอเห็นเขาเจ้ากินกับผักกาด ผักกาดดองหั้นนะเนาะ มันแซ่บ <laughs> หมาน้อยก็พอหมาน้อย แม่ต้าเว้าแซ่บบาดใดมันก็ยึกขึ้นมา <laughs> แซ่บ แซ่บเด้ หวังว่าอยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้อง พอสิได้ไปใส่บาตรนำเพิ่นได้วันที่ 13 เดือน 5 เดือน 3 เว้าก็บ่ถูกพี่น้อง ที่ 13 เดือนนี้นี่ล่ะ 13 มันคือ 14 ตักบาตร เพิ่นเฮ็ดบุญปีใหม่ ตักบาตรวัดเมืองบอร์โดพี่น้อง วัดพุทธสามัคคีเมืองบอร์โด ห่างจากบ้านแม่ต้าไปประมาณ 100 ปลายหลักนะ โดนแล้วแม่ต้าก็บ่ได้ไปเฮ็ดบุญ อยู่ดีมีแฮงค่ะเด้อเนาะพี่น้อง พอสิได้ไปบุญหัวฮอดค่ะเด้อ มันหาผู้พาไปก็ยาก คือแม่ต้าพี่น้องเอ้ย ขับรถก็บ่ทันแข็ง คันเข้าเมืองใหญ่แม่ต้าก็ยังอยากย้านได้นะ คันขับอยู่บ้านนอกเมืองนอก บ้านนอกไปมาได้ คันขับเข้าเมืองใหญ่ ย้านเฮาบ่เรื่องนะ แต่ว่าขับไปก็ได้อยู่ดอก ก็สิได้อยู่ ก็เคยขับไปอยู่ แต่แม่ต้าก็บ่นั่นหั้นนะ มันยาก บ่มีผู้พาเฮาไป คันอยู่ใกล้ใครแด่มันเฮาไปง่ายเนาะ นี่มันอยู่ไกลก็สาธุเนาะ อันนี้ก็ได้ว่า ใจเฮาก็อยากไปละ ให้อยู่ดีมีแฮงก็พอเนาะ วันที่ 13 นี่พี่น้อง คันแม่ต้าได้ไปเจอกันพี่น้อง แม่ต้าม่วนไปทุกปี ม่วนพี่น้องเอ้ย ไปบุญวัดบกโดยามใดนี่ โอ้ ม่วนขนาด อาหารการกินเพิ่นก็ โอ้ย สมชื่อเฮ็ดบุญอีหลี อุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้อง อาหารการกินเพิ่นก็วัดเมืองบกโดนะ วัดพุทธสามัคคีบ่ วัดลาว ติโน อาเฮ็ดลูก หืม เจ้าสิมาขอกินหยัง ยังบ่ฮอดเวลากินเจ้านะ หิวเรื่อยๆ หมาแม่ตาพี่น้อง หิวตลอด ขอกินตลอด คันเมื่อยขอกินแล้ว คันเฮาบ่ให้นะ ก็คาบอันถ้วยของกินเพิ่นนะมา คาบมาหาเฮา มาตั้งต่อหน้าให้เฮาอันใส่ของกินให้เพิ่นก่อน กินเรื่อยๆ แม่เพิ่นให้กินมีกำหนดหั้นนะพี่น้อง เพราะเพิ่นอ้วนหลายแล้ว เขาเจ้าว่าอ้วนหลายก็บ่ดีสำหรับร่างกายเพิ่น แล้วก็หัวใจเพิ่นหั้นนะ ย้านน้ำมันโอบหัวใจเพิ่นหั้นนะ เขาเจ้าเลี้ยง เขาเจ้าระวัง ตอนนั้นยังอ้วน อยู่กับแม่ตู้ให้กินเลย โดนละบ่ได้เฮ็ดต้มเค็มพี่น้อง แซ่บๆ อร่อยมาก แซ่บหลาย ลูกชายแม่ตาถูกใจแล้วเนี่ย เพิ่นมักต้มเค็ม ลูกชายหล่าแม่ตา แซ่บพี่น้องเอ้ย กินกับส้มผักเสี้ยนเข้ากันดีๆ ส้มผักเสี้ยนฝรั่งแหละพี่น้อง อาแคติโน ได้ยินเสียงเพิ่นคางใส่แม่ตาบ่ ขอกิน เฮาบ่ให้กินแล้วก็คาง คางใส่ มือกะขวัด สองตีนมันกะขวัดเฮาอยู่ว่าซั่น ขอกินเด้ ตอนนี้นี่แม่ตามักแฮงในตอนนี้นี่ แบบมันมีกระดูกอ่อนๆ เนาะ แล้วก็มีเอ็นนะพี่น้อง แซ่บ ต้มเค็มขาหมูแม่ตามักกินนะ น่ากินกับมือนี่ เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นกระดูกว่าซั่นนะ มีกระดูกติดแล้วก็อ่อนๆ นะเนาะ แซ่บเนาะ <laughs> แห้งขาหมู แซ่บ ยังบ่ฮอดยามกินเทื่อเจ้าน่ะลูก หืม แม่ต้าเว้าแซ่บบ่ได้ เพิ่นใจคือสิขาดแล้ว แต่อีตน เพิ่นกินหลายแล้ว แม่ต้าบ่อยากให้เพิ่นกิน มันหยัง เวลาหิวตาใหญ่กว่าท้องทุกเทื่อเนาะพี่น้อง ตักข้าวก็ตักหลายนะ เอาได้กินให้เบิดได้บัดนี้ แม่ต้าต้องกินข้าวให้เบิดแล้วบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย อาแคท จักแม่ต้าสิเอาหยังให้เพิ่น คันบ่ให้กินก็อีตนพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ถ้วยเจ้าอยู่ไสล่ะ ถ้วยของกินเจ้าหั่น เพิ่นขอกินนะ จักหน่อยมามี่กินแล้ว มามี่เอาให้ แล้วก็ Après mamie donne. Mamie manger fini. Je donne à Tino. <laughs> จักสิเข้าใจบ่บุล่ะ เอาตอดน้ำมันนี่อีกตอดหนึ่งเนาะ ต้องซ้ำเข้าให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ ให้มามี่เอาให้ มามี่กินแล้วก่อน คำใดก็แซ่บพี่น้อง อีตนเด้ ตนหมาน้อยเด้ ที่จริงแม่ต้าบ่มักต้มเค็มนะพี่น้อง แม่ต้าบ่กิน ต้นหมาแม่ต้ามันอยาก แซ่บๆ กินกับส้มผักเสี้ยนเข้ากันดีเนาะพี่น้อง ต้มเค็มแม่ต้าบ่จัก แต่กี้แม่ต้าเห็นแต่เขาเจ้ากินนะ เห็นเขาเจ้าอัน ว่าเขาเจ้ากินอะ คีบอันต้มเค็มใส่ปาก กับคีบอันส้มผักเข้านำ แม่ต้าละบ่จัก บ่ มาลองกินเบิ่งแซ่บเนาะ เข้ากันดี มันตัดกันจังได๋วะ โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย เท่านี้แหละพี่น้อง แม่ต้าสิจบคลิปก่อนเนาะ ยาวหลายแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ท้ายคลิปนี้แม่ต้าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี โชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ ดังๆ ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามแม่ต้าเด้อ กดไลค์ กดติดตามแม่ต้าเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> ไปละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โชคดีร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเนาะ ไปละ